อันนี้ก็เป็นฉาก ของเรื่องอวตารนะครับ รู้สึกว่าจะเอา ภาคแรกนะครับ กลับมาฉายอีกครั้งนะครับ ก่อนที่ ภาคสองวิถีแห่งสายน้ำเนี่ยจะมาฉายปลายปีนะครับ ก็รู้สึกว่าจะฉาย ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้านะครับ กันยายนนะเนี่ยอันนี้ อันนี้เขามีมีรอบให้ดูนะครับ นี่ครับรอบตามนี้นะฮะ มีฉายอยู่สามโรงนะครับ นี่นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น นางเอกหรือเปล่า นี่ครับ อวตารนะครับ โอ้สมัยก่อนนั้น แบบไอฉาก หน้าโรงนี่โอ้ใหญ่มากเลยนะครับ นอกห้างนะ เนี่ยเดี๋ยวกลับดีกว่า อันนี้เที่ยงคืนละ มาดูหนังดึก